สวัสดีชาวโลกทุกคนนะครับ วันนี้ จะลองซ่อมปลั๊กไฟดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นอ่ะ สังเกตดูว่า นะเพิ่งตื่นมาเจอว่าไออีปลั๊กอันเนี้ยมัน มันติดบ้างไม่ติดบ้าง บางจุดงองแงงงองแงง นะไม่ติดแล้ว เนี่ยคือเสียบไฟนะเสียบไฟ เนี่ย ไฟติดนะครับ แต่ว่า มันติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นอะไรตอนแรกก็ไม่อยากจะซ่อมหรอกแต่ไหนๆก็เรียนจบวิศวกรแล้วนะ ตอนนี้จบปีสี่แล้ววิศวกร ภาคอิเล็กทรอนิกส์นะครับและโทรคมนาคมก็อยากพยายาม ลองซ่อมดูนะครับแต่ตอนแรกเลย สำหรับสำหรับน้องๆนะครับที่ที่มีปลั๊กอย่างเงี้ยหรือว่าปลั๊กอย่างอื่นก็ได้แล้วบังเอิญว่ามันใช้แล้วมัน มันไงมันไม่ติดอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยให้ดูว่า อะไรมันขาดนะฮะโดยก่อนก่อนอื่นเลยไอเนี่ย สวิตช์ไฟใช่ไหมปิดมันก่อนอ่ะ ปิดยังไงไฟมันก็ไหลอยู่ดีอ่ะอ่ะดึงปลั๊กออกครับเพื่อความปลอดภัยโอเค อ่ะขั้นตอนต่อมาครับลองมาดูฟิวส์ลองมาดูฟิวส์ แล้วเราเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราลองทำแล้วนะฮะ มันจะใช้ได้ไหมนะครับหลังจากที่เรารู้ว่าเราปลอดภัยแล้วนะ โอเคป่ะปลอดภัยแล้วนะครับ เออมีอย่างหนึ่งคือไขควงวัดไฟนะอันนี้คือของคู่คู่กายของวิศวกรเลยทุกคนต้องมีนะครับเพราะไม่งั้นเราไม่สามารถไปจับไฟโดยตรงได้ช็อตตายเลยนะ อ่ะอย่างแรกเลยเราดูฟิวส์ก่อน ฟิวส์ตัวนี้มันจะอยู่ในทฤษฎีของไฟฟ้านะครับมันจะอยู่ในเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงหรือไอ้พวกกฎของโอห์มนั่นแหละ อ่า ฟิวส์เราจะมาดูฟิวส์กันนะครับลักษณะของฟิวส์เป็นอย่างนี้ กล้องกล้องโฟกัสเลยครับ ชิง อ่าอันนี้คือลักษณะของฟิวส์นะครับมันจะเป็นเหมือนกับ ลักษณะเหมือนกับอะไรอ่ะ ไอ้ยึกยือยึกยือเหมือนตัวต้านทานเลยยึกยือยึกยือยือครับแต่มันเป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่สามารถทนกระแสไฟได้ เท่าหนึ่งลองเดี๋ยวลองอ่านก่อนมันทนได้เท่าไหร่ นะครับมันจะเขียนมันจะเขียนเป็นเป็นข้างบนตรงเนี้ย นะครับเป็นเลขสิบ สิบแอมป์นะครับถ้าเกิดว่ามันมันร้อนไปกว่านี้หรือว่ากระแสมันลัดวงจรหรือว่ามัน บังเอิญไฟตกไฟรั่วหรือไฟมันออกมาเยอะเกินฟ้าผ่าอย่างเงี้ยมันจะมีกระแสไหลมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ ไฟฟ้าเนี่ย ไหลไหลเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรามากเกินไปทำให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นพังนะครับมันก็จะมีตัวนี้มันจะช่วยนะครับถ้าเกิดกระแสไหลมาก มากกว่าสิบแอมป์เนี่ยอย่างเช่นเป็น สิบจุดห้า แอมป์หรือ สิบสอง แอมป์เงี้ยฟิวส์จะขาดแล้วทำให้ไฟฟ้าตรงนี้ตัดวงจรทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราไม่พังนะครับ โอเคต่อมาตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ฟิวส์เนี่ยไม่ขาดนะครับไฟต้องไหลได้แน่แต่ทำไมมันถึงไม่ติดนะครับไอ้ตัวตรงเนี้ย มันติดบ้างไม่ติดบ้างจากการที่สังเกตเมื่อกี้คือไฟแดงบ้างดับบ้างนะครับพี่ก็เลยจะมา ลองไข ไขกล่องนี้ดูนะครับ อ่าพี่ก็ไขเตรียมมาตั้งแต่แรก นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการทำทุกครั้งนะครับ เราเล่นกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านเนาะ สิบ โวลต์ก็ก็เจ็บแล้วนะครับ ก็แป๊บๆแล้วในในฐานนะครับ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คงจะช็อตตายได้เลย นะ โอเค เราจะมาดูอุปกรณ์ภายในกัน ทีนี้ภายในวงจรของมันเนี่ย มันก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับ ตอนแรก อันนี้ต่อกับสายไฟมา อันนี้เสียบกับไฟละไฟบ้านแล้วนะ มันก็จะมาเข้ากับฟิวส์นะครับ ตรงนี้เข้าฟิวส์คือมันจะวิ่งเข้าฟิวส์ปุ๊บ ถ้ากระแสไม่เกิน สิบ โวลต์ สิบ แอมป์ มันก็จะส่งผ่านไปฟุบเข้ากับ ไฟตรงนี้ มันก็เหมือนกับเส้นลวดธรรมดาแหละ มันเหมือนกับวงจรเส้นลวดธรรมดาต่อไปต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็มันก็แค่แยก ให้เราเสียบไฟได้เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อนตอนแรก อ่า ดูที่ฟิวส์นะ ดูที่จุดบัตรบัตรกรีนะครับ บัตรกรีก็คือการที่เอาตะกั่วจิ้มกับขดลวดแล้วให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ตรงนี้โอเค นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมติดกัน ตรงนี้ก็ อ่า โอเค ติดกันไม่มีขาดนะครับ ตรงนี้ก็ติดกันนะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขาดนะครับ โอเค ตรงนี้ตรงโอเคหมดนะครับ อ่า มาดูขากลับบ้าง อ่า เจอแล้ว อ่า สังเกตเห็นว่านะครับ ตรงนี้ เนี่ย เส้นลวดทองแดงกับ กับตัวที่ต่อกับฟิวส์ตรงเนี้ย มันขาดถูกไหม เออ แล้วก็ เออ ทำไงดีล่ะ อ่ะ ก็หาอะไรมาบัดกรีให้มันติดกันซะหน่อยนะครับ มันก็ต้องมีหัวแรงครับ อันนี้คือเรียกว่าหัวแรงกับ ตะกั่วจี้ให้มันติดกัน โอเค เดี๋ยวมาลองดู หลังจากจี้แล้วมันจะใช้ได้ไหม
อืม โอเค อ่ะตะกั่วไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่
จริงๆเขาบัดกรีแค่ก้อนเล็กๆก็ได้นะ แต่อันนั้นถ้าก้อนก้อนเล็กๆมันจะเป็นเหมือนกับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดานะครับ แต่พี่ขอบัดกรีก้อนใหญ่ๆเพราะว่าสายไฟมันใหญ่มากนะ เนื่องจากสายไฟอันนี้ใหญ่ อันนั้นก็ใหญ่นะครับ เผื่อเวลาเราตกทำตกหรือว่าไปขยับขยับอะไรอย่างเงี้ย ตะกั่วมันเยอะๆมันจะได้ช่วยกันจับให้มันยึดติดแน่นขึ้นนะครับ มันไม่หลุดง่ายนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บหนึ่ง นะครับ มันไม่งองแงงงองแงงแล้ว อ่ะ สังเกตดู นะครับ อันนี้อย่าอย่าจับโดยตรงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งบัดกรีมามันร้อนมากนะ ก็ลองเคลียร์ๆดูนะครับ มันก็ไม่งองแงงงองแงงแล้ว อ่ะโอเค แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ตะกั่วที่มันติดก็เคลียร์เคลียร์ทิ้งหน่อย เมื่อกี้ที่มันบัดกรีติดยากเพราะว่ามันเคยบัดกรีมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็มันมีตะกั่วอันเก่าหรือเปล่าอันเก่าบ้างเล็กน้อยนะครับทำให้การบัดกรีเนี่ยยากนะคือถ้าเกิดอยากให้บัดกรีง่ายๆคือต้องเอาออกมาขัดก่อนอะ ขัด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  นะให้น้ำยาเก่ามันออกไปประมาณนั้น แล้วก็ นะครับก่อนที่เราจะใส่กลับนะครับ เราก็ต้องดูว่า ไอสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยมันเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ติดติดไปให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นเวลาใส่กลับเนี่ยเราก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะสังเกตนะครับ สังเกต ปลั๊กเนี่ย ดูข้างหน้านะครับ ดูข้างหน้า เราจะเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นเป็นสามตาถูกป่ะ อันนี้คือปลั๊กเมืองไทยครับ ปลั๊กเมืองไทยเป็นอย่างนี้ สามตาถูกป่ะ อ่ะสังเกตเลยนะ สมมติว่าพี่จิ้มสามตาลงไปปุ๊บ เราเห็นอะไรไหม นะครับ มันเป็นสามตาหลอกครับ ถ้าไฟเหมือนกับไฟมันลัดจริงๆอ่ะ มันไม่ลงดินหรอก มันก็ช็อตตายอยู่ดีนะครับ อันนี้คือปลั๊กสามตาเมืองไทยนะครับ โอเค ซึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเสียบจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นสายกาวนะ ถ้าเป็นสายกาวจริงๆมันจะวิ่ง มันเหมือนกับว่ามันจะวิ่งลงลงดินแทนที่จะช็อตเราอะแต่อันนี้มันเหมือนกับว่า ก็ก็เหมือนสายอากาศอะ <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถูกไหม อ่ะเปรียบเทียบกันนะครับ มีที่มีอันนี้ อันนี้เป็นรางปลั๊กใหญ่นะ รางปลั๊กใหญ่จะเป็นอย่างนี้นี่ ตรงนี้จะเป็นสายกาว ตรงนี้จะมีไฟจริงๆนะครับ อ่ะลองเปิดให้ดู เดี๋ยวลองเสียบกับไขควงเลยนะ จิ้ม เนี่ย จิ้มจริงๆจะมีไฟนะ เนี่ยสายกาวนะครับ ถ้าเกิดไฟลัดจริงๆมันจะวิ่งเข้าสายกาว แล้วก็ออกไปแทนที่จะช็อตเราก็ไม่ได้ช็อตลงกาวแทนนะครับ อันนี้คือปลั๊กมาตรฐานจริงๆ อันนี้อันนี้ปลั๊กแพงมากนะครับ หลายร้อยเลย ส่วนนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างเนาะ อ่ะหลายคนคงสงสัยนะครับ ว่าทำไมเขาทำทำรูนี้มาให้ เขาเขาทำไว้เพื่อรองรับ ลองสังเกตดู โอ้ยโอ้ยความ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  เขาทำเอาไว้ให้รองรับนะครับสำหรับปลั๊กประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กหลายชนิดนะครับ มันสามารถ รองรับปลั๊กแบนๆได้ เสียบตรงนี้ได้ มันรองรับปลั๊กปลั๊กใหญ่ๆได้ ไม่มีตัวอย่างนะครับ มันจะเป็นปลั๊กรูใหญ่ๆอ่ะเสียบข้างๆได้ มันจะรองรับปลั๊กที่มีสามรู สามารถเสียบสามรูได้ โอเคป่ะ อันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับ ที่เขาทำมาหลายๆรูนะครับ ไม่ใช่บั๊กนะครับ หรือว่าไม่ใช่เขาโกงนะ เขาทำเพื่อให้เรารองรับการต่อหลายแบบนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราซื้อปลั๊กที่มันมีสามตาอย่างเงี้ย แต่เราซื้อที่มีสองรูมาใช่ไหมเสียบเข้าไปทำไง เสียบไม่ได้ถูกไหมครับ เราเขาก็เลยทำรองรับไว้นะครับ ให้เสียบสามรูได้นะครับ แต่มันจะไม่มี ไอ้ตรงนั้นนะครับ อ่ะสังเกตดูว่ามัน ต่อไม่ติด นะ รู้สึกว่ามีข้อผิดพลาด คือมันเชื่อมต่อกันไม่ติด หลังจากที่เราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คทุกอย่างให้หมดให้มันเหมือนเดิมนะครับ เช็คทุกอย่างทุกอย่าง ถ้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราก็ อ่าโอเค เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาลองกันว่ามันสามารถใช้ได้ไหมนะ อ่ะลองเสียบปลั๊กดู นะครับ อ่ะ ออน ลุ้นนะครับ ติ้ง ติดไหม <coughs> ติดเนาะ อ่ะเราจะมาลองเสียบสวิตช์ไฟดูนะครับ อันนี้คือปลั๊กปลั๊กของหลอดไฟ ถ้าเสียบแล้วไม่ต้องสว่างขึ้นนะครับ สังเกตนะ สว่างปะ อ่ะถอดดับ <coughs> อ่ะแสดงว่ามันใช้ได้แล้วนะครับ อ๋อโอเค ลองทุกรูเลยนะครับ อันนี้ก็สว่างขึ้นเนาะ อันนี้ก็สว่างขึ้น อันนี้ก็สว่างขึ้นนะครับ โอเค จากการที่เรามางัดแงะแกะกันดูแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามันใช้ได้เนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับวิดีโอนี้น่าจะหมดแล้วครับ ก็ก็ฝากไว้ครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ เวลาใช้ปลั๊กพ่วงอย่างเงี้ย เวลาที่มันใช้แล้วมันเกิดสวิตช์ติดติดดับๆเงี้ย ขั้นแรกเลยฝากเอาไว้เลยนะครับ ดูดูฟิวส์ขั้นแรกนะครับ แต่ก่อนดูเราต้องถอดปลั๊กก่อนนะ ถอดปลั๊กปุ๊บปิดชึบ แล้วค่อยดูฟิวส์ของมันนะ ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกเลย แล้วก็ขั้นที่ขั้นที่สองดูฟิวส์แล้วถ้าขาดเปลี่ยนนะครับ แล้วลองลองเอาฟิวส์ตัวใหม่มาใส่นะครับ โดยที่ฟิวส์ตัวนั้นก็ต้องเป็นฟิวส์ตัวเดิมด้วยนะครับ อย่าเอาฟิวส์เยอะกว่านี้ ถ้าเอาฟิวส์เยอะกว่านี้ สมมุติว่าฟิวส์ตัวเก่ามันสิบแอมป์เงี้ย เอาฟิวส์ตัวใหม่มาเป็นสิบห้าแอมป์หรือยี่สิบแอมป์ทำไม เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดไฟมันลัดจริงๆเงี้ย ไอ้สายไฟอย่างเงี้ยมันทนทนความร้อนได้ไม่ไม่มาก ทนกระแสได้ไม่มาก ถ้ากระแสเกินแล้วฟิวส์ยังไม่ขาด สายไฟนี่ไหม้ทันที ทำให้ไฟไหม้บ้านได้นะครับ อ่ะ ขั้นที่สาม ขั้นที่สาม ถ้ารู้แล้วว่าฟิวส์ไม่ขาดแกะออกมาครับ แล้วก็เช็คดูสายไฟแต่ละอัน ขาดไหม ขาดไหม ตรงไหนขาดไหม ถ้าขาดนะครับ ขั้นที่สี่ เอา บัดกรีมาบัดกรีครับ เอาตะกั่วมาบัดกรีเข้ากับสายไฟให้มันไม่ขาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ดูได้ว่าน็อตตัวไหนเอาออกมาจากตรงไหนเก็บดีๆนะครับ แล้วก็อะไรงัดแงะออกมาฟิวส์นี้ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่า เหล็กนะครับ เหล็กที่มันเชื่อมสายไฟแต่ละอันเนี่ยรางปลั๊กรางปลั๊กแต่ละอันเนี่ยต้องใส่เหมือนเดิมด้วยนะครับ ก่อนที่จะใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูนะครับ จริงๆเราไม่ต้องใช้ใช้ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เก็บเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราลองใช้ไขควงไฟนะครับ ก็จิ้มดูนะครับ ลักษณะของมันถ้าเกิดว่ามันมีไฟใช่ไหมครับ มันมีไฟมันก็จะ นะไม่ถนัด อ่าถ้ามันมีไฟมันจะ มันต้องติดสิ อ่านี่ ถ้ามันมีไฟมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ สีส้มๆนะครับ อ่าจิ้มนะ มีไฟขึ้นสีส้ม ใช้อย่างนี้เช็คก็ได้นะครับไขควงวัดไฟนะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้เนาะ เวลาเราซื้อปลั๊กไฟมานะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อกันบ่อยๆนะครับ เพราะปลั๊กเนี่ย ถ้ามันเสียแล้วเราพอมีพื้นฐานทางวิศวกรรม หรือว่าทางช่างเนี่ย เราจะพอซ่อมมันได้นะครับ หรือบางคนบอกว่าไม่มีบัตรกีไม่มีอะไรก็ จริงๆมันต้องเป็นเหมือนกับของสามัญประจำบ้านเนาะ ต้องลองมีดูนะครับ ลองฝึกดู ลองใช้ดู เราจะได้ไม่เสียตังค์ในการซื้อของใหม่ๆ มาใช้เสมอๆนะครับ ลองมองให้เป็นช่างนะครับ แล้วเราจะเสียเงินได้น้อยลงนะครับ มีอะไรเราก็พยายามซ่อมมันนะครับ อย่างนี้ ใช้ได้แล้ว complete mission complete.